ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ด้านหลังนะครับของ tein endurapro นะครับ ก็แนะนำโช้คนะครับผม สำหรับ HYUNDAI H1 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับใส่ tein endurapro นะครับผมงบ 20,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 24,000 บาทนะครับ จบครับผม feel การขับแน่นๆ เนิบๆไม่โคลงนะครับสำหรับ tein endurapro เหมาะมากสำหรับ HYUNDAI H1 ครับ อันนี้คือผ้าเบรกนะครับผม ผ้าเบรกเก่า ผ้าเบรกไม่ได้หมดนะ แต่มันเก่า มันก็เหลือไม่เยอะหรอก ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันก็คงจะ ไม่ work นะครับผมมันจะมีเสียงมันจะสั่นนะครับผม ก็แบบนี้เลยครับผมเจียจานนะครับ เจียจานใหม่ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ครับผม อันนี้แก้ปัญหาครับหายเลยครับผม คันนี้นะครับจัดมาเรียบร้อยครับสำหรับ tein endurapro นะครับผม สวยๆนะครับผม อันนี้นะครับผมแบบนี้เลยแบบนี้เลย แจ่มๆนะครับ จัดใหม่เจียจานเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่กับผ้าเบรก Nexzter ด้วยนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะไปลองรถกันนะครับผมไปลองนะครับว่า feel การขับจะเป็นยังไงนะครับผมไปชมกันครับ tein endurapro นะครับ ใน tein endurapro ใน HYUNDAI H1 นะครับผม ถ้าเราขับในความเร็ว ที่ใช้ตามท้องถนนทั่วไปนะครับ ก็คือใช้ปกตินะครับ จะมีความนุ่มนวล นุ่มนวลมากเลยละถือว่าดีทีเดียวนะครับผมสำหรับ HYUNDAI H1 นะครับ ก็ อาการโคลงก็จะไม่มีแล้วนะครับ จากเดิมๆเดิมๆนี่มันจะย้วยใช่ไหม พอมาใส่ไอ้เจ้า tein endurapro เนี่ย มันตึงขึ้นแล้วก็ ให้ความรู้สึกที่ สบายขึ้นในเวลาขับขี่นะครับผม ในราคาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แพงมากจนเกินไปครับผมสำหรับ tein endurapro ใน HYUNDAI H1 ครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมชอบครับผมสำหรับ ไอ้เจ้าโช้คตัวนี้นะ คือถ้าเดิมๆเนี่ย มันจะย้วยๆใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่ย้วยละ ควบคุมรถได้ดีขึ้น ขับง่ายขับสบายขึ้นครับผม ชอบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ